It's now or never. Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you're doing. It's all about where you going, no matter where you've been.
สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะโบ๊ทวันนี้เรามาเล่นในส่วนของเกมที่ชื่อว่า Watch Dogs กันต่อเลยฮะ part นี้เป็น part ที่ 17 แล้วนะครับผม หลังจากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไป บวกนะฮะ บวกกับคนมานะฮะ โดยเข้าไปในรังของอิรักนะฮะ ตอนนี้เราต้อง enter เข้าไปในบังเกอร์นะฮะ เพื่อไปที่ analyze เหมือนกับว่าไปเขาเรียกอะไร ดูข้อมูลของอิรักที่เราไปดาวน์โหลดมาจาก part ที่แล้วนะครับผม สำหรับ part นี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นมากกว่าครั้งที่แล้ว นะ
All right, let's do this.
เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับผม
See this?
โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่
Nice work.
There's so much, Aiden.
แคมป์ ของเรานะฮะ
Hmm?
Yeah, we just gotta sift through this stuff and find a name.
Yeah, well, you're in luck. Because this mess has a shitload of names. And every one of them tied to some crooked deal. Dirty cops, the club, greedy moguls, even your stand-up do-gooders.
คือไอ้พวกไอ้คนที่ชื่อรักเนี่ยไอ้ตรงที่ข้อมูลของมันเนี่ย
Iraq was planning to blackmail the whole city.
มันมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกข้อมูลเมืองทั้งหมดเลยนะฮะ เกือบทั้งหมด เลยแล้วก็
Hey, what's this? Is this off the server?
นี่มาอะไรอ่ะ นี่มันเซิร์ฟเวอร์
Oh, hell! Somebody's trying to hack in.
What the hell เฮ้ยมันเป็นแฮกนี่วะ
We'll lose everything.
เอาแล้วไงฮะ
Shut him out.
เหมือนกับว่ามันเป็น
Now!
หนอนนะฮะ
What do we do?
ไฟล์ไวรัสนะครับที่เข้ามาในคอมเรา
Follow that signal back. If we can find the source, we can kill his access. Hurry.
เกิดอะไรขึ้นครับผม Enter the bunker อ๋อ track the hacker จับแฮกเกอร์นะฮะ แบบว่าแฮกเกอร์เนี่ยกำลัง เข้ามาในที่ของเรานะครับ เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมด เวทเลย
Oh, come on, man. It's some malware strain.
กูก็คอมมอนอยู่เนี่ย เชดเต้ อุ้ย เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งดิ มึงเจอแลบหาพี่มึงเหรอ เออ โอ้โห มึงยังมีอีกเหรอ แฮกเกอร์กำลังเข้ามา เวทละ จะมาในตอนนี้ ไม่รู้จักเวลา เดี๋ยวสิ
I can't lock him out.
โอเค ตัวนี้มีเวลานับนะ โอ้โห เวละ เช็ดเค ไอ้แฮกโหโคตรแสบตาเลยห่านโอเคยังไงต่อมึงยังจะมีอีกเหรอไอ้เวน
I don't know who he is. If I had to guess, that looks like
เฮ้ย มัน แกล้งมันแกล้งเฮ้ยมันแกล้งไอ้เวนเฮ้ยเมื่อกี้แม่งหมุนเกินครับผมดูแต่ละองค์เช็ดเข้เช็ดเข้ยังไงแม่งฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วดูเวลาขึ้นเต็มเลยฮะตอนนี้ชิบหายแล้วไงหูยนี่ไงครับแฮกเกอร์โอ้โหดูหน้าตาดิมันมือมันใครอ่ะ
Son of a bitch.
นั่นน่ะมีเล่นกล้องมีเล่นกล้องไอ้ห่าน System log off กำอะไรวะ I know
Who is it, Clara? He seems to know you.
what you อะไร
I don't know.
Pay me เล่นอีกครั้งเหรอเล่นไฟล์ที่นี่
May I play?
It wasn't too difficult to find them. Two men. One's a hacker, the other a fixer,
อ๋อมันจับตาดูเราตลอดเลย นะ
as far as I could tell. Never heard of them before.
เช็ดเข้
I can't explain. I wanted to tell you.
Nice work. Names, please.
Are you planning to hurt them?
When has that ever bothered you? I trust the amount is satisfactory.
Damien Brinks and Aiden Pearce.
Aiden,
เอาแล้วไงฮะ
someone's knocking.
Clara.
Aiden, he's trying to delete our shit. We're gonna have to shut him out fast.
รู้สึกว่าเมื่อกี้นี่มี
Aiden, come on!
คำพูดอะไรที่ See all data ถอนข้อมูลก่อน อ๋อเหมือนกับว่าไอ้ตัวนี้มันแฮ็กข้อมูลเราได้นะฮะมันเหมือนกับว่ามันกำลังมองข้อมูลเราอยู่นะ
Gird your loins, I'm killing the power!
ต้องสับ power ต้องสับคัทเอาลงนะครับ
Who was it? Who ordered it?
If I knew, I'd tell you. I swear I would. I'm so sorry.
Get away from me.
เหมือนจะมีประเด็นแล้วนะฮะเหมือนกับว่าไอ้คนเมื่อกี้พูดความลับอะไรบางอย่างออกมานะครับ
Shit.
Can you trace it?
ซึ่งว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ mainframe ของเราเหมือนกับว่าจะโดนแฮ็กพอสมควรแล้ว
Son of a bitch, come on, man.
ไอ้ดีเกิดอะไรขึ้น
Come on! Damn it!
Where are you going?
That smartass just hit us with one hell of a virus.
มันจะ ไปไหน
He copied everything we had and wiped it from our systems. He knew exactly how to shut us down. I gotta go reboot the backup tower.
ต้องปิดระบบทั้งหมดนะฮะ
Without it,
แล้วก็ reboot
no default. No default, no data.
ใหม่นะ ฮะเพื่อจะ
I'll go.
เอาตัว backup เนี่ยขึ้นมาใหม่นะฮะ
No, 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 no.
คือหมายความว่าเอา
I'll go.
backup ขึ้น มา
I don't mind getting my hands dirty, man. You know what, Aiden? You're gonna have to stall Damien just a little while longer.
ชลุมเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค
I can handle Damien.
I'll call you when I'm done. Good luck, amigo. Rat boy just made it personal.
โหยหานี่แม่งเล่นเอาไวรัสหมดเลยฮะ Someone knock Mission complete แล้วครับผม โอเค โดย ง่ายๆเลยเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เราได้เอาข้อมูลของอิรักเข้ามานะฮะ โดยเอาใส่เข้าที่เครื่องเราที่เรา
Whatever game he's playing, this default,
เขาเรียกอะไรอะ copy data ออกมานะ แล้วก็
he's putting Nikki's life at risk.
พบกับว่ามีไวรัสอยู่ นะฮะโดย
He picked the wrong time to piss me off.
ไวรัสนี่คือคน ที่
Right now,
เขาเรียก อะไรอะ
I gotta stall Damien.
ที่แฮกเรานะ ที่แฮกที่เป็นคนวงการนะคือคนนั้นมีไวรัสคือเอาไวรัสมาฝังไว้ที่ mainframe ของเรานะฮะ แล้วก็ทางคนเมื่อกี้นะผมขอโทษทีที่ลืมชื่อนะผม เขาได้ ตัดระบบนะฮะ เพื่อที่เขาต้องการที่จะ reboot ระบบใหม่นะฮะ เพื่อที่จะเอา backup ที่ไม่มีไวรัสนะฮะกลับขึ้นมา
This time, we're gonna meet.
นะครับ เพื่อทำให้ระบบเรา สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม
In person.
ตอนนี้เราต้องไปที่ภารกิจต่อไปเลยนะฮะ โดย ภารกิจต่อไปจะอยู่ที่ โซนของแมนไมล์นะฮะ ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้
We'll
เฮ้ยผมพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้ แหมมันเหมือนจะมีทิ้งท้ายเล็กน้อยนะ
talk.
โอ้เอเดน มันในเคสนี้นะมันแบบว่ามัน อ้าวยังฟังพูดไม่รู้เรื่องเลย พูดดิ อ๋อ อะไรวะ โอเค เราก็ต้องเดินทางไปก่อนเลยนะฮะ เราต้องเดินทางไปที่จะเอ้ย โทษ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  รถมันแรงครับผม รถมันแรง นะฮะ ไม่ธรรมดา อันดับแรกเนี่ย
Chicago police have issued a warrant for the vigilante, Aiden Pearce.
Chicago Police have
However, Chicago citizens are cheering Pearce on.
เหมือนกับว่ามันมี
With so much citizen support, police are having a hard time getting any tips on his whereabouts.
รู้สึกว่ามันมีเกี่ยวมันรู้สึกว่ามีตำรวจมาเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะ แผน in plain sight นะฮะ น่าจะเข้าไปด้านในไซต์นี้นะ โอเค เข้าไปเลยครับผม Act ที่ 2 Act ที่ 4 4/2 แล้วนะฮะ
I don't have the data. Damien will know the second he sees me.
ฉัน ไม่ได้ Data ตอนนี้
Maybe I can make that work for me.
ดิเมน
He told Blume he'd deliver what we found, including the blackmail Iraq has on them.
ฉัน ทำงานให้นายแล้วว่ามัน
Yeah,
บอกว่ามันเป็นแบล็กเมลของอิรักนะ
he's painted himself into a corner.
ฮะ เดี๋ยวผมขอเรียบเรียงคำพูดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย
You didn't bring my data, I didn't bring your sister.
โอเค ตอนนี้เรามาพบกับเดเมจนะฮะ
We're so predictable.
ที่คอย สั่งงานเรานะครับแล้วก็
We made a deal with Blume.
ให้คำปรึกษาเราด้วย
Where did you hear that?
You have a problem, Damien.
เดี๋ยวนะไอ้ คนนี้นี่เดี๋ยวนะผม เหมือนจะแปลผิด
See, that deal hinges on the hard drive.
เล็กน้อยนะเดี๋ยวขอ
What are you gonna tell him if I give you nothing?
ดูข้อมูลนิดนึงครับผม
You're forgetting something. Your sister lives or dies in a phone call.
Then kill her.
โอเค คนนี้โอเคผมนึกออกแล้ว คนนี้ที่เป็นคนที่คล้ายๆว่าจับน้องสาวเราไปด้วยนะ
You almost had me, Aiden.
ตอนนี้เราน้องสาวเราเป็น
You're not thinking it through, Damien.
ตัวประกันอยู่นะครับ หลังจากที่ทุก part ที่ผ่านมานะ
That deal has sealed your fate.
ถ้าแปลผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับผม
If you kill Nikki, you get nothing from me. You think Blume
ถ้ามึงฆ่านิกกี้นะ ไม่ ไม่ ไม่ฉันจะไม่ทำนะ
is gonna give you a pass? They're gonna send fixers to hunt you down.
มึงผ่าน ภารกิจนี้เหรอ
So right now, I'm the one who decides your fate. Get my sister on the phone.
We really are partners, Aiden. Like it or not, we need each other.
คือมันจะบังคับให้เราที่ไปฆ่านิกกี้นะ
Aiden?
นิกกี้เหมือนจะเป็นผู้ หญิง
You okay? Are you alright?
I'm scared. Please tell me that Jackson is safe.
Yeah, he's okay. Look, Nikki, I'm...
I know. Just please don't let them.
You know something, Aiden? I'm tired of you not taking me seriously.
รู้อะไรบางอย่างนะเอเดน
Next time I see you, if you don't have my data,
ครั้งต่อไปฉันจะเจอนาย
she's dead.
ฉันต้อง ถ้ามึงไม่มีข้อมูลแล้วก็ อ้าว เหมือนกับว่าคนนี้ต้องการข้อมูลของอิรักนะฮะ ชิบหายแล้วไง โอ้โห เฮ้ breaking news alert นะครับผม เวรแล้วไง ชิบหายแล้ว มีรถให้เราข้างหน้าด้วย เอาแล้วไงออกข่าวแล้วมึง ต้องหนีตำรวจใช่ไหมเนี่ย เช็ดเข้ มึงยังไงเนี่ย กูไม่มีข้อมูลให้มึง ทำงี้กูเลยเหรอ ชิบหายละ
Damn it. Damien's hacking these billboards from somewhere.
เดเมียนเนี่ยแฮก
There.
ข้อมูลทั้งหมดนะ ฮะอ้าว
WKZ van.
warning เฮ้ยเดี๋ยว
Gotta shut it down.
ถอยยาวเลยครับ ถอยยาวเลยฮะ มึงจะนับถอยหลังหาพี่มึงเหรอ เย้อู้เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไอเดเมน ไอซาด อยู่ไหนแล้วมึง เดี๋ยวนะ เข้าไปข้างในใช่ปะต้องไปเขาเรียกอะไร ต้องไปซ่อมข้อมูลนะครับ ที่มันเอาข้อมูลเราไปเปิดเผยนะฮะ ตอนนี้ถ่ายทอดสดที่รถนี่คันนี้นะฮะ ต้อง take down คันนี้เลยครับ take down ไปเลยครับผม ยังไง ยังไงมึง ยังไงละมึง ยังไง ยัง ไงมึง
You're making this too hard, Aiden.
แฮกสัญญาณกูใช่ไหม
Don't force me to show you up.
You got nothing to show me.
ยังไง ยัง ไง
Wrong again. You know those fancy tricks you do with CTOS?
มีประเด็น ใช่ไหมศาสตร์
I've been watching and learning.
ยังไงอีก โหแม่งขับซิ่ง
Want to see what I can do?
แม่ งขับซิ่งไอ้สัส ตำรวจหา พี่มาแล้ว
This is where a deal with the devil gets me.
ตำรวจ ตำรวจ แจมสัญญาณแป๊บ ต้อง take down คนนี้ด้วยนะฮะ เช็ดเค ยังไม่ตายครับผม ตายเรียบร้อยครับผม Accept the police นะฮะ
Don't let them catch you, my boy. That wouldn't be good
แจมอีก ทีนะผมขอแจมอีกทีนึงนะฮะ
would it?
เราต้องเดินทางเราต้องหนีจากตำรวจนะฮะ เช็ดเค แม่ง ไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆไม่ตำรวจหาไว้ด้วย เช็ดเค หยุดกันที่แจมอีกทีนึงไอเวนเอ้ยมึงอย่าเพิ่งหากูสิ ตอนนี้ตำรวจนี่เริ่มหาเราเรื่อยๆแล้วนะฮะ ขอแจมอีกทีนึงแม่งเข้ามาใกล้ว่ะ โอเคตอนนี้เราต้องหนีนะฮะหลังจากที่เราฆ่าคนที่แบบว่า เอาข้อมูลเราไปปล่อยนะครับผม โอเค ขอแจมอีกทีแล้วผมจะไปหาที่ซ่อนนะครับ โอเคตอนนี้ อยู่ในตำแหน่งที่ ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง โอเคครับก่อนผมยังหาที่ไม่ได้เลย เช็ดเค ตรงนี้ได้ปะ โอเคหายตัวกัน มันเสิร์ชป่ะ เชียอะไรไง โอเคแม่ง alert ว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเห็นปะ เอาแม่งเห็นว่าไอ้สัตว์เห็นได้ไงวะ สวยแล้วไงมึง สวยแล้วไงมึง ได้แดกกูไหมเนี่ยไม่แดกครับผมไม่แดก หลังจากที่เราไม่ได้ซิ่งกับตำรวจมานานนับหลายปีนะฮะเราก็ขอสักหน่อยแล้วกันนะ โอเคแฮกไปครับ บิดด้วยฮะแฮกสะพานมาเลยครับผม โอ้ยข้างหน้าแม่งมีของ ระเบิดโอ้ยยางแตกวะเชดเด้ ไม่ธรรมดาผม อุ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ยังไงต่อยังไงต่อแจมได้ไหม โอเคแจมคอมได้อยู่ปะไม่ได้ครับผม เชดเค โอ้ยเพลงมึงนี่ฟินจริงเลย มาสิหน่วยสวัสดิ์แม่งยิงรถด้วย เช็ดเคยังไงวะ รอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดเหรอเนี่ยจะรอดไหม จะรอดไหม อยู่จะรอดไหมอยู่จะรอดไหม ยังไงยังไงโอ้โหพังมาแล้วครับผม เยี่ยม ยังไงต่อยังไงต่อ ตรงนี้ล่ะ ยังไงล่ะ เช็ดเคไม่ธรรมดาครับผมภารกิจนี้นี่คือว่าถือว่า สุดยอดในโลกแพ้ แม่งบอกเพื่อนแล้ว หาอะไรไง ยังไงยังไง ตำรวจมาทางขวาทางซ้าย
Be advised, a patrol SUV has been dispatched after the suspect.
เชี่ยเอ้ยแม่งมาทางซ้ายอีก ยังไงวะ โอเคยังไงต่อต้องรอนะฮะตอนนี้รอให้มันแบบว่า ไม่เห็นนะครับ รอให้จน ขีดเนี่ยมันหายไปนะ งานมึงจะมาหาพี่มึงเหรอ เวนเอ้ยมาหาพี่มึงเหรอไอ้สัตว์ โอ้โหเวน ยังไงอีก ไม่มีประเด็นกับกูตลอด มีประเด็นกับกูตลอด มีประเด็นกับกูตลอด โอ้ยดักขวาอีกไอ้ดักซ้ายอีก
A patrol SUV's been dispatched after the suspect.
ไม่ธรรมดาแล้วโอ้โหกว่าจะออกนอกเขตได้หัน เช็ดเค ตำรวจแม่งเหนียวมากครับผมแม่งติดกาวเลยฮะ ไม่ใช่นะฮะ คือแบบแม่งเกาะหนึบอะ ดีนะเจอทาง พิเศษนะฮะทางพิเศษใส่ไข่2ฟองถุยไม่ใช่นะโอ้ยเวน ตายห่าไหมมึง โอ้โห เช็ดเด้ เอาสล็อตพังไปเยอะเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ไปทำลาย สัญญาณของคนที่มาทำการ เอาข้อมูลเราเนี่ยไปเผยแพร่อยู่นะฮะตอนนี้ EXP ของผมเนี่ยเต็มล้นแล้วนะฮะตอนนี้เลเวลผมก็ เลเวลตันแล้วฮะเวล50แล้วครับผม นะ โอเคมีคนโทรมาครับผมรับภารกิจต่อไปเลยฮะ
We're looking good here. I rebooted the backup.
โอเคทรีโบนมาต้องการ back
I just talked to Nikki.
เหมือนกับว่า backup มีปัญหาเหรอ น้องสาวของแกเหรอ เขาเป็นไงบ้าง
I know how to find her. I heard a PA sound in our call way in
ฉันรู้ว่าทำยังไงถึงจะหาจะเจอ เบื้องหลังเหรอ เสียงมันมีอะไรบางอย่าง เสียงมันมีตอนที่คุยกันอะมันมีเสียงอะไรบางอย่างที่เป็นจุดสำคัญเนี่ย โอ้ยเวน nine one one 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 กูเพิ่งจะหนีมาเมื่อกี้นี่เอง
Don't hurt me.
ยังไง ยังไง ไปเลยฮะ
Hey, we're looking good here. I rebooted the backup. That'll get the bunker chugging in no time.
I just talked to Nikki.
Your sister? Is she doing okay?
อ๋อ ฉันได้คุยกับน้องสาวฉันนะ
We're gonna get her back.
น้องสาว อยู่แล้วโอเค
I think I know how to find her. I heard a PA sound in our call way in the background.
ฉันรู้ วิธีการหานะ แล้ว เหมือนว่าเสียง PA
The voice said something, a name or a place. You think you can clean the audio?
ไว้มันไอสัญญาณ
Try to make out what he's saying?
แย่มากนะ มันนาย
Yeah, audio wizardry ain't my thing.
สามารถที่จะ แบบว่าช่วย ให้แบบว่าสัญญาณ
Send me what you got.
มันดีขึ้นได้ไหมเคลียร์พวก
I'm sure I can do something.
noise มันอะ
Okay, I'm heading back to the bunker.
No, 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 no. We got one more job. You won't believe what I found. Defalt's Love Shack. Let's take back what he stole from us.
โอเค ดูภารกิจต่อไปหลังจากที่เรารู้เหมือนว่ามีเบาะแสอะไรเล็กน้อยนะฮะ หลังจากที่ฟังเสียงคุยกับไอ้ห่านนั่นนะ โอเค start the mission เลยครับผม เอา start ไม่ได้ไอ้เวรใครมาแฮกกู ไอ้สั ส
Damn, I got a fixer on me.
มึงมาแฮกกูหาพ่อ มึงเหรอ
Better find him fast.
เดี๋ยวสิโถ่เอ้ย กูกำลังจะทำภารกิจในเวรเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมึง เอาอีกแล้วมึง ใครกระตุกหัวเสือ ไม่หาแล้วปะใครวะ ไปแล้วนี่เมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง คนนี้อยู่บนรถดิปะอ้าวมันลงมาแล้วนี่ ไหนวะเสียเวลาไปเนี่ยเฮ้ย เสียเวลาไหมละมึงไหนวะ ตอนนี้หมายความว่ามันอยู่เข้ามาใน search area ของเราแล้วนะฮะ ตอนนี้มันเข้ามาด้านในแล้วฮะ ไหนวะ อยู่ข้างบนปะวะ ไหนวะไอ้สัสมึงคือแบบว่ามันใช่เวลาไหมขอหาแป๊บนึงนะครับ
Oh God, he has a gun!
อยู่ด้านล่างเหรอ
It looks like a gun.
มันเข้ามาในบริเวณที่เราค้นหาอีกแล้วนะฮะ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยไม่ทันครับผมเอาตายห่าน ไอ้เชี่ยเก้กูจะ โอเคไอ้นี่ไม่ลดนะฮะแต่ไม่ลดขอโทษ โอ้ย จะลงไปยิงมัน ขอโทษครับขอโทษ โง่เลยทีเดียวเชียว <laughs> แม่งเอาฮาใช่ไหมเนี่ยโอเคโอเคผมเล่นมุกนะเมื่อกี้ถุยไม่ใช่นะฮะ โอเคโอเคโอเคทำภารกิจเลยเรา โอ้เซ็งเป็ดเลย แม่ง อุตส่าห์เจอตัวซะแล้วเจียว ตรงนี้เลยเนี่ยแม่งเอ้ย อย่าให้รู้นะว่าใคร เดี๋ยวรู้เรื่องเลยเดี๋ยวรู้เรื่อง ต้องการจะหมี่เหลืองใช่ไหม ได้ โอเคเรามาเริ่ม start mission กันต่อเลยนะฮะ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม
We've got Defalt's location. Now, I'll take back what he stole. If he sells Iraq's blackmail on the open market, this has all been for nothing. Whether it disappears or it goes public,
หมายความว่าเมลของ อิรักเนี่ยมาเปิดที่
I'll have nothing left to offer Damien.
market แห่งนี้นะฮะ น่าจะมี อะไรอยู่ที่นี่บางอย่าง มีอะไรที่บางอย่างที่นี่นะฮะ ตอนนี้เราต้องหานะครับผม
Oh man, we hit pay dirt.
Where are you?
I got a webcammy thing here.
หา
Find a line in.
ที่เป็น
See what I found.
access point นะฮะ ในบ้านนี้ ไม่ใช่ ไม่น่าจะมีนะ โอเค เจอ access point เราก็แฮกให้เรียบร้อยนะฮะ เอ้า ยังไงต่อ โอเค อ้าว ไม่ได้ เยี่ยม ไม่ธรรมดาเลย เอ้ย เมื่อกี้ได้ละ พยายามจะแฮกให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ที่ไหนเนี่ย ที่แมนชั่นของใครวะ มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ อ๋อ ไอทีโบนนี่เอง ดูนี่สิ น้องชาย prototype โอ้โห แม่งเอ้ย มันดูไม่ได้เลยอะ มัน
T-Bone, wrap it up.
ของที่ฉันรักมากเลยนะทีโบน มีอะไร อะไรวะ
I'm cranky.
Forget the toys. We gotta get you out.
ซาคานี่ forget the toy เอาของเล่นที่ทิ้งไปก่อนเถอะ ลืมของเล่นไปเถอะ แม่งเอ้ย ขอโทษที ใครมา อุ้ย โจทย์ ทีโบนยังไงวะมึง ยังไงยังไง
Where is he?
อะไรวะ แม่ง ธรรมดาล่มใครมาล่วงอย่างนี้เนี่ย
He sent these guys running. Fuckers came pretty fast.
โอเคแฮกเลยฮะผม
I'll get you clear.
ยังไงต่อเนี่ย
I found something in his computer.
เดี๋ยวผมขอดูนะว่ามีจำนวนเยอะไหมเนี่ย
Prototype shit. Now where the hell did he find that?
มีโจทย์นะ
Just said 10 minutes.
โหเยอะเลยว่ะ ทีโบนไหนวะ
What did you find? On his computer.
ทีโบน
A weakness.
อ๋อโอเคเจอแล้วทีโบน
Weakness in there. He's carrying the data with him. Like on his person.
ชิดเค
It's a security measure, I guess, but he ain't as secure as he'd like to think.
ยังไงวะ
What are you saying? We find him, we can steal the data back?
And he won't know it.
ไอ้ฮาน
Thinks he can fuck with Raymond Kenney.
ต้องออกไปที่ escort ได้ให้ได้นะฮะ ให้มันหนีไปให้ได้นะครับ ยังไงวะ ไอคนนี้แม่งหันมาด้วย
Move it.
มันหาเราแล้ว เยี่ยม โอเค ไปต่อเลยฮะ
Go, go.
โอเค ชิดเคหานี่มา
Go.
ยังไงวะ alarm ได้ไหม ไม่ใช่ กูจะ alarm
Move.
ไปดิ ไปดิอีเวนกูบอกให้มึงไป
Take the car and get out of here, quick.
นี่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 เช็ดเค เกือบไหมละมึง โอ้โห แม่งเอาซะแล้ว หายแล้วไง หนีก็เลยครับ
One more thing. When I was in that rat hole, I noticed that little shit's been fucking around inside CTOS.
โอเคมันบอกว่า
Yeah, he's got access.
แม่งเชียอะไรมันอยู่ในอะไรมันมีข้อมูลอยู่ใน CTOS นะฮะ ต้อง access เข้าไปนะครับ ฉัน เอ้ย อะไรวะ ใครแฮกวะ incoming text มี text เข้ามานะฮะ อะไรวะ ใครวะ ไอ้เชี่ย อุ้ย โดนแฮกครับผม มันบอกให้ kill ให้หมดหรือไม่ก็แฮกนะฮะ เอ้ย kill ให้หมดหรือไม่ก็นี่ ไม่ก็เขาเรียกอะไรสู้หนีนะฮะ หนีให้รอดดูดิแม่งเปิดยานไฟจราจรให้หมดเลยอะเช็ดเค โอ้ดูสุดยอด ไอ้คนที่ อุ้ย โอ้โห เกือบพังครับผมรถ อุ้ยชนคน เวียนเอ้ย กามาคิวเลยฮะ เร็วดีครับ ลงก่อนเลยฮะ ผมยังไม่อยากสู้ใครตอนนี้ ไม่อยากสู้ใครตอนนี้ โอเค ออกจากเคก่อนเลยครับ แม่งเอ้ย โอเค เรียบร้อยครับผม success ครับผม ดูมันทำหน้า ดูมันทำหน้า <laughs> วิวนิสูนแล้วเจอกัน เจอกับฉันครั้งหน้านะเอ้ยเจอกับฉันครั้งต่อไปเจอกับฉันนะ เอ้ยเราจะเจอครั้งต่อกันครั้งต่อไปแล้วมันก็ทำ แบบว่าหัวเราะเยาะนะฮะ เชียดเคไอเวนเอ้ยแม่งแฮกได้ทุกอย่างอ่ะแม่งแจ้งอะไรได้ทุกอย่างเลยอ่ะแม่งสุดยอดอ่ะ ตอนนี้ XP ผมล้นแล้วฮะ XP ล้นฟ้าครับผม โอเคเดี๋ยวสำหรับ part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไง เรามาชมภารกิจกันต่อนะครับ part หน้า part นี้ก็ได้เกือบได้บทสรุปแล้วฮะก็คือเราได้ข้อมูล คนบงการทั้งหมดนะฮะแล้วก็
Here, you heard of a place called Dot Connection?
ตอนนี้ทีโบนเนี่ยก็ได้ละเอียดมา
Everybody in Chicago's heard of it.
พอสมควรแล้วนะฮะ
Well, whoop-de-fucking do, man. Whatever it is, it seems to be Defalt's local haunt.
Is that all you got?
Oh, and I found a 6 gig USB stick full of lesbian porn.
โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยว สำหรับ part นี้ เนี่ยเดี๋ยวผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไง
You want that too?
Keep it.
ชมกันต่อ part หน้านะครับสวัสดีครับผม